สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทุกคนเรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น ที่ใช้เตรียมสอบ JLPT N1 นอกจากนั้นยังใช้ในชีวิตประจำวันในบทสนทนา แล้วก็จะพบเห็นตามสื่อหนังสือพิมพ์ ข่าวญี่ปุ่นนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ 質問されるまで口をつぐむ ไม่ปริปากพูดจนกว่าจะถูกถาม 夜中なのに目が冴えていてなかなか眠れない ทั้งๆที่เป็นเวลากลางคืนแต่ตาแข็งนอนไม่ค่อยหลับ 今日は頭が冴えません วันนี้สมองไม่ทำงาน เบลอใช้อารมณ์แบบประมาณนี้นะคะ どんな条件を出してくるのか相手の腹を読む เดาความคิดของอีกฝ่ายว่าจะนำเสนอเงื่อนไขแบบไหน 友達に悪口を言われたのでこっちも言い返してやった เนื่องจากว่าเพื่อนพูดให้ร้ายไม่ดี ตัวฉันเองก็พูดตอบกลับไปเหมือนกัน 電車で騒いではいけないと子供によく言い聞かせた เตือนลูกบ่อยๆว่าห้ามส่งเสียงอึกทึกบนรถไฟ 自分が間違っているくせに彼は間違っていないと言い張っている แม้ทั้งๆที่ตัวเองผิด แต่เขาก็ยืนกรานว่าไม่ผิด 誰にも言えなかった悩みを親友に打ち明けることにした ตัดสินใจเปิดใจคุยกับเพื่อนสนิท เรื่องที่กลุ้มใจที่ไม่สามารถคุยกับใครได้ A 社は先月レコードの生産を打ち切った บันทึกการผลิตเดือนที่แล้วของบริษัทเอหยุดกลางคัน 夫は寝る暇もないくらい仕事に打ち込んでいる สามีทุ่มเทการทำงานจนแทบไม่มีเวลาว่างที่จะนอน 彼女は恥ずかしがり屋だからなかなか人と打ち解けられない เนื่องจากว่าเธอเป็นคนขี้อาย เลยไม่สามารถเปิดใจคบกับใครได้ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครชื่นชอบคลิปภาษาญี่ปุ่นดีๆ แบบนี้อย่าลืมติดตามแม่หญิงได้ที่ Facebook และ YouTube นะคะ ขอบคุณมากค่ะ